เปิดเลยเข้า ได้เดียวพิษ
ข้างหน้าข้างหน้า
ระวัง ลื่น
ความร้อนระอุระหว่างตัวกำแพงบ้านสองหลังขึ้นจำนวนมากเจ้าหน้าที่จำเป็นจะต้องเร่งระงับแสงเพลิง
พอจะแงะแงะแงะไม่มีก็ตัดทางเนี่ย
กำแพงไม่ใช่พัง กำแพงไม่ใช่พังความร้อนมันร้อนร้อน นั่นเมื่อกี้ขึ้นไปก็ลุดหมดเลย กดที่น้ำ เล็กข้างหน้าเนี่ย
มันน่าเลย มันออกอยู่ข้างบนเลยเรื่อง นั่นแหละแต่ผมมาถึง เข้าไปทันเนาะ ไม่งั้นไหม้ดูแล้วเนี่ย
ผมไม่ยอมไอ้ลูกลูกน้องเขาให้เปิด
เขาไม่ยอมเปิดใช่ไหมเออ
ไม่ยอมเปิดผมไม่รู้เรื่อง ขึ้นไปมีเจลมีเจลวางแล้วก็มีกระดาษ
อ๋อ
เลยไปเลื่อน
ก็บ้านเลขที่ ร้อยสิบสามทับเจ็ดสิบสี่เนี่ยนะอ่าผู้ใหญ่หมู่สิบเอ็ดตำบลกระบี่น้อย อ่าตอนหกโมงครึ่งผู้ใหญ่ได้รับรายงานแล้วก็โทรหานายอำเภอ ก็มาดูกันแล้วก็ผมก็ประสานทางนายกเทศบาลตำบลกระบี่น้อยเอารถมา โทรหาป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดให้ระดมคนมาช่วยก็มาช่วยกันนะครับแต่ว่าบ้านมันเข้าไม่ได้แล้วมันระอุนานก็กว่าจะเข้าได้ก็ใช้เวลานานก็ทำให้เกิดความเสียหายไฟไหม้ท่านรองนายกก็มาบัญชาการด้วยตัวเองเช่นกันตอนนี้เพลิงสงบแล้วครับก็แต่ว่าความเสียหายน่าจะอยู่ระหว่างการประเมินและสำหรับสาเหตุเดี๋ยวจะให้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาพิสูจน์ว่าอ่าเกิดจากอะไรในเบื้องต้นเนี่ยเจ้าของบ้านไม่อยู่เข้าใจว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรประมาณนั้นครับหรือต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาพิสูจน์อีกทีครับ